นี่ แมงกอก ตำยอ สาย เอาสิไปใส่อีก
จะไปซื้อเฉาก๊วย จะไปซื้อเฉาก๊วย มา20 บาท
เนี่ยกระเป๋านี่แหละ ที่ไปซื้อเสากล้วย
อยากกินไหมเอาไหม
เพิ่มความดำเหรอ
ไม่ลองสั่น
ไส้กรอก
ฮะ
แมงกอกกินไหม
ไหน
มัน ไข่
ฮะ อืม เจ๋ว
แจ๋ว
เดี๋ยวรถเป็นจะออกบ้านเดี๋ยว
กุนฮะ
เดี๋ยวรถเป็นจะออกบ้านยิ้มแล้วเหรอ
วันนี้จะกิน ขนมจีน ทอดแมงกอกเดี๋ยวเราซื้อของหวานมานำเด้อ
เอามา20 บาทเนื้อ
ซื้อแต่ไอ้แม่นั่นไหม
อันไหน
ที่จะชอบกล้วยไหม
ตรงตลาดอ่ะ เฉาก๊วยเปล่านะ มันขายกี่บาท
ไม่รู้
เอา
ซื้ออะไรมาก็ได้
ฮะ
ซื้อของหวานอะไรก็ได้ เบิกแล้วคุณว่ากันไปดิ่งใส่บุ๊บเลย คุณไม่ได้มา แมงกอก
แซ่บ
ใช่ปะ
แซ่บ
อาไนมันไปฝึกมันไปกินเบียร์กับไอ้เพิ่มที่ไหนวะ เนี่ยยั่วๆคุณวินัย นี่ร้อน ตับแลบ มา อะไรยั่ว คนอยู่เกาหลี นานมาได้บ้านของคุณ พี่น้องงานเพลงมาแล้ว กินแมงกอก ฮ้อน คือว่าอบต.บ่สบายดิอบต.ไม่สบาย วันนี้กินข้าวกับตำยอ นิพา พรนิพา ลำดวน ตำยอกินรักษาลำไส้ เป็นยา เราพูดเรื่องนี้ดีกว่าขนมจีน น้ำขึ้นหลายแท้ กินเบิดปะเนี่ย น้ำผสม ผักใส่หมดเลย แม่มันคือหลายแท้ แล้วก็เอาผักกระเทียมใส่อีก ยั่วๆเจดวนรับก็ <laughs> เห็นแก้วนี้ว่าบ่ได้เห็นเจดวนน่ะ บุญคุณแม่พ่อ เรากินเห็ดเพาะจากเมืองโคราชก็ไม่ได้กินได้ซื้อกินเอง ก็ไม่เป็นไร ใส่กระเทียมพร้อม ออกตึก พร้อมหรือยัง <laughs> คุณลงคนทัวร์ว่าขึ้นหนาขึ้นใหญ่แท้ท่าน มา ขนมจีน ต้องน้ำยาลาวนี่แหละถูกแล้ว น้ำยาผสม เด็กดิน เจ๊ดวนเจ๊ดวนแสดงว่าตอนนี้เจ๊ดวนได้มีลูกค้า ตอนนี้ทีมฝึกตำพอสพชุมแพกำลังฉลองอยู่ความมาศึก แต่ทีมฝึกงานสอบสวนไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ เห็นผู้กองดาวเอื้อนหาอยู่ แต่ไม่เห็นไปเลยสักคน ไปรายงานตัวสักคนทีมฝึกงานสอบสวนมี3รายสงสัยจะได้สองถึงได้จะได้สองคันเบิร์ดทั้ง3คน สงสัยจะได้สองขั้นทั้งกันทั้ง3คน ที่หมายเดิมพูดได้ ผู้กองดาวลุง โอ้ผู้กองดาว ผู้กองดาวเข้าเวรกับสารวัตรชนะวันนี้ สารวัตรชนะพาเมียไปยามยาเมื่อวานนี้ อาหารเนี่ยยั่วๆคนเกาหลีเนี่ย กินเบิร์ดเวลาขึ้นหลายแท้ น่ากินจัง น่ากินมาก บุญคุณแม่ซ้อมก้อนเตะบอล เอาพี่เตะบอลอีกเนาะบัดนี้สารวัตรชนะเตะบอลอีกแล้ว ตอนแรกว่าจะกินคาโค คาโค กินก่อน ของเจ๊ต่อม ป้าต่อม กับผักเลือด น้ำหลาย จริงๆ จะไม่ได้ใส่เส้นใส่เบิร์ดด้วยเนี่ย ที่ไหนก็ร้อนวันนี้ ร้อนทุกที่ มีฝน 30% ของภาคอีสาน มื้อแลงบุกร้านเจด่วนดีว่ามื้อแลง อร่อยอร่อย แนวกับ เนี่ยแห้งเผ็ด พริกสด แต่ก็เสียแดงก็บอกว่ามาบอกว่า ปากกับเสียงว่าบ่ตรงกัน แมงกอก แซ่บ จริงๆ อุ้ย น้ำยาผสม แซ่บ แต่ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า ดูอาการแล้วไม่น่าจะหมด แซ่บ แซ่บจริงๆ เอาอีก อิ่มแปะ